สวัสดีเด็กๆ น้องน้อย น้องเล็ก เด็กๆ เล็ก เด็กจิ๋ว เด็กเล็ก เด็กจิ๋ว ตื่นมาก็หิวกันแล้วใช่ไหม แล้วก็หิวใช่ไหม ใช่ไหม หลวงปู่ให้อาหารกินนะครับ วันนี้กินเนื้อปลาต้มนะ ครับ ใครยังไม่อิ่มก็กินต่อ อิ่มแล้วก็ไปเล่นได้ ครับ แก๊งเด็กจิ๋วหกดวง หกดวงมีดวงอะไรบ้างเอ่ย ดวงดี ดวงดาว ดวงเด่น ดวงจันทร์ ดวงธรรม ดวงเดือนอยู่ไหนเอ่ย ดวงเดือนอยู่ไหน นี่เหลือดวงดีกับดวงเด่น กินช้ากว่าเขา ดวงธรรม ดวงธรรมก็กินแล้ว ออกมาจากอุโมงค์แล้ว ดวงจันทร์ ดวงจันทร์อยู่ในอุโมงค์เหรอคะ จันทร์ในอุโมงค์เหรอคะ ดวงเดือนนอนอยู่ตรงนู้น ดวงเดือนนอนอยู่ใต้กระถางธูปนู้น ครับ เหมียวเหมียวเล่นหน้าโต๊ะหมู่หลวงปู่ กระจุยกระจายหมดเลย เดี๋ยวหลวงปู่ต้องเก็บอีกแล้ว เล่นไปเถอะ หลวงปู่ให้อนุญาตให้เล่นเนาะ หลวงปู่เก็บใหม่ได้ ไม่เป็นไรหรอก เด็กน้อยผู้ไร้เดียงสา เล่นตามสบายเลยนะคะ เล่นตามสบายเลยนะคะ ใครออกมาจากอุโมงค์ ใครมาจากอุโมงค์อีกครับ มาแล้วดวงเดือน ดวงเดือนมาแล้วครับ ดวงเดือน ดวงเดือนมาแล้วค่ะ ดวงเดือนกับดวงดี ดวงธรรม ดวงธรรมกินแล้ว เช็ดตัวละ เช็ดตัว เช็ดปาก ดวงจันทร์ ดวงเด่น ดวงดาว อยู่ตรงนี้ค่ะ ดวงจันทร์ ดวงเด่น ดวงดาว หลับอยู่แล้ว ดวงจันทร์หลับ ดวงจันทร์หลับ ดวงดาวเช็ดปากเช็ดคอ กินข้าวเสร็จ ดวงเด่นก็กินแล้ว จะนอนต่ออีกแล้ว กินเสร็จแล้วก็จะนอนต่ออีกแล้ว ดวงเดือนกับดวงธรรมกินแล้วก็จะนอนอีกแล้วเหมือนกันครับ กินแล้วก็นอน เดี๋ยวตอนเย็นตื่นมาก็เล่นกวนหลวงปู่อีกแล้ว หลับไปก่อนนะ เดี๋ยวตอนเย็นตื่นมากินอีกรอบหนึ่ง แล้วก็เล่น เล่น เล่นเหนื่อยแล้วก็กวนหลวงปู่ เมื่อคืนกวนหลวงปู่กว่าจะได้นอน 5 ทุ่ม เจ้าเหมียวเล่นกวนไม่ยอมให้หลวงปู่ไปเลย ดวงดี ดวงดีก็กินอิ่มแล้ว เช็ดเนื้อเช็ดตัว วิ่งเล่นก่อนนะ วิ่งเล่นก่อนแล้วจะนอนนะ จะนอนเหรอครับ จะนอนเหรอครับ จะนอนเหรอคะหาที่นอนเลย นอนได้เลยครับ นอนได้เลยค่ะ ง่วงก็นอนเลยค่ะหลวงปู่จะไปละปู่ไปแล้วนะ ปู่ไปทำงานต่อละ ครับสำหรับพี่ๆชุดใหญ่ก็กินอาหารเม็ดกันเนาะ กินอาหารเม็ดกัน ข้าวเหนียว ชาไข่มุก และ เด็กหญิง บุญเรือง เด็กหญิงบุญเรืองมาใหม่ ก็อยู่ร่วมกับเขาได้แล้ว กินไหมกินนิดนึงกินอิ่มได้ไหม หรือว่ายังไม่หิว ครับ ข้าวเจ้า ข้าวเจ้าทำอะไรครับทำอะไรครับ จะคุยอะไรไม่รู้คุยเอ๊ะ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 เสียงอ้อนเสียงหวานอุ้ย จะเล่นอ้อนหลวงปู่แล้ว อ้อนหลวงปู่แล้ว หลวงปู่ ข้าวเจ้าข้าวเหนียวมาเล่นด้วย ข้าวเหนียวก็มาเล่นด้วยกันแล้ว อุ้ยใครมาเนี่ยโอ้ ชามะนาว ชามะนาวก็มาฮะชามะนาวมา มะนาว ข้าวหอม ข้าวหอมก็มาเหรอคะ ข้าวหอมมาเหรอคะ ชาลีก็มา ชาลี ชาลีเล่นกับชาไข่มุก ชาลี ชาลีชาไข่มุกหุ่นสวยหางยาวหางพวงเหมือนกัน หางพวงหางยาวเหมือนกันเลย เออ ลูกแม่จำปี นี่ชามะนาวลูกแม่จำปีเหมือนกัน ตัวเล็กตัวใหญ่ไม่เท่ากันครับ ใคร พ่อพันธุ์ใหญ่ก็ตัวใหญ่ ใครพ่อพันธุ์เล็กก็ตัวเล็ก นี่โชคดีก็มากับเขาด้วยเหรอ โชคดีก็มาเล่นด้วยโชคดีเป็นเพื่อน กันหมดละ โชคดี สีนวล สีนวลมาแล้วสีนวล โชคดีสีนวลใครครับใครครับ ชานม ชานม ชานมมาเล่นกับ โชคดี ข้าวหอม ครับ ชุดนี้แก๊งนี้สองแม่ ข้าวหอมข้าวเหนียวข้าวเจ้าแม่เดียวกัน แม่สีเทา ชาลีชาไข่มุก ชามะนาว ชานม แม่เดียวกันแม่ลูกของแม่จำปี อันนี้เจ้าโชคดีจรมาคนเดียว ทางนี้แม่สีนวล สีนวลมาสามชีวิต มีสีนวล มีมั่งมีสีสุขมาด้วยกัน มาดูอีกครอบครัวหนึ่ง ครอบครัวสามสาย อันนี้สายอะไรเอ่ย สายน้ำกับสายฝน สายน้ำ น้องสายน้ำ น้องสายน้ำเป็นผู้หญิง น้องสายฝนเป็นผู้ชาย สายน้ำ สายฝน แล้วก็สายฟ้า สายฟ้านอนอยู่ตรงนั้น สายฟ้านอนอยู่ตรงนั้นครับ เห็นไหม นู่น สายฟ้านอนอยู่ตรงนั้นครับ อันนี้ก็อีกครอบครัวหนึ่ง ลูกของแม่เนื้อลาย ลูกของแม่เนื้อลาย อันนี้รุ่น มันมีทั้งหมด อันนี้รุ่นรองเล็ก <laughs> รุ่นรองจิ๋ว อันนี้เรียกว่ารุ่นเล็ก รุ่นจิ๋วคือมาใหม่ ชุดนั้นชุดหกดวง หกดวงนั้นมาใหม่ เด็กชายบุญมา เด็กชายบุญมากับเด็กหญิงบุญ เด็กหญิงบุญ หญิงบุญเรือง ชายบุญมากับเด็กหญิงบุญเรือง มาคู่กัน มาคู่กัน นี่ อันนี้ไม่ใช่เด็กหญิง อันนี้เด็กชาย เด็กชายบุญมากับเด็กหญิงบุญเรืองมาคู่กันครับ อันนี้เจ้าสีสุข สีสุขเป็นผู้ชาย หนุ่มสีสุข สีนวล สีมั่งมี มาด้วยกัน สีสุข สีนวล มั่งมี มั่งมีนอนอยู่ตรงนี้ มั่งมีผู้ชาย มีผู้ชายนอนหลับ นอนหลับ โอ้ หลวงปู่มากวนแล้ว <laughs> หลวงปู่มากวนผมทำไมครับ ผมจะนอนอยู่นะครับ ผมง่วงนอนนะครับ ครับ มาเดินหาเจ้าเหมียว ยามบ่ายๆ ก็มาเจออีก เจออีกหนึ่งหนุ่ม ไม่ใช่หนุ่มสิ สาว สาวคือแม่เนื้อลาย แม่เนื้ออ่อน แม่เนื้ออ่อนนอนอยู่บ้านนี้ครับ แม่เนื้ออ่อนนอนอยู่บ้านนี้ ใต้ต้นไม้สักร่มเย็น ทางนี้ก็แม่เนื้อลาย แม่เนื้อลายก็ปีนป่ายขึ้นหลังคา แม่เนื้อลายปีนป่ายขึ้นหลังคาอยู่กับเจ้าข้าวเหนียว ข้าวเหนียวขึ้นไปทางบนนั้นน่ะ ครับ สำหรับคลิปนี้หลวงปู่ก็ฝากไว้เท่านี้เนาะ กับเด็กๆ พุทธสถานวัดโป่งชัย ตำบลบ้านสาร อำเภอเชียงจังหวัดลำปาง ก็ขออนุโมทนาสาธุกับ FC ทุกคนทุกท่านที่ได้ร่วมสมทบเข้ากองทุนเพื่อน้องๆแมว ในการดูแลชีวิตความเป็นอยู่ของน้องๆแมว ตั้งแต่เรื่องทำหมัน การดูแลวัคซีน การกินการอยู่ ที่อยู่อาศัย และยารักษาโรค ขออนุโมทนาสาธุ ขอบุญกุศลนี้จงอำนวยอวยชัยให้คนทุกท่านมีความสุขความเจริญ ปรารถนาสิ่งใดขอได้สมความมุ่งมา่ปรารถนา ทั่วกันทุกคนทุกท่านเทอญ สาธุ สาธุ สาธุ